สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ o l i n e Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องความเป็นมาของ GZT นะครับ แล้วก็ร่วมกับ Audition Bingo Camp นะครับ เดี๋ยวไม่ให้เข้าจังหวะเดี๋ยวผมไปเล่าเลยแล้วกันนะ ก็ความเป็นมาของ GZT นะครับ เราได้รวมตัวเกิดขึ้นณวันที่จุดๆๆมีอยู่วันหนึ่งมีคนเดินเข้ามาว่า มาอยู่แก๊งกับเราหรือเปล่า นี่ก็เป็นคำถามนะครับ อีกคนตอบว่าโอเค อยู่ก็ได้ อีกคนก็เล่าประวัตินะครับ ซึ่งเป็นคุณปองที่ เล่าประวัติให้ผมฟังนั่นเอง ผมก็อยู่ในนั้นนะครับ จนได้เกิดมาเป็นรายการ GZT นะครับ แล้วก็ต่อมาก็มาตั้งชื่อให้ยาวกว่านี้นะครับ เพราะว่าชื่อ GZT มันสั้นไปนะครับ ทั้งสองก็คิดว่าจะตั้งอย่างไรดี มีคนหนึ่งคิดว่าจุดๆชื่อเกมซ่าเอาหรือเปล่า เพื่อนอีกคนก็บอกว่าอยากได้ชื่อยาวกว่านี้ ทั้งสองก็ไปชวนเพื่อนมามากมายนะครับ เขาก็เลือกมาเป็นแก๊งเลยนะครับ ช่วยกันตั้งชื่อมีคนหนึ่งคิดขึ้นมาได้ว่า เอาชื่อเกมซ่าทันสมัยละกันนะครับ เอาเปล่าทุกคนก็ตอบตกลงนะครับ แล้วก็พากัน cast เกมต่างๆมากมาย มีคน cast เกมมากมาย ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นทีมงาน GZT เกมซ่าทันสมัยณจุดๆนี้นะครับ
พี่หลงรักแต๋วมานาน เห็นใจพี่เธอตาหวาน อย่าทรมานด้วยการเฉยเมย กลับมาเถิดนะพี่รัก อย่าช้านักพี่ตามเชย แต่เว้ยเห็นใจหน่อยสิ แต๋วจ้า กลับคืนบ้านนาเถิดนะควันพี่ แต่ผิดพี่ให้อภัย ถึงใครเขาไม่ปราณี กลับเถิดคนดี พี่ยังต้องการ